ทำไมพี่จีถึงจีทำไมถึงชื่อจีใช่ไหมขอความหมายมาจากหลงจีครับ เป็นชื่อภาษาจีนของจีเองที่ ไม่แน่ใจว่าอากงตั้งให้หรือว่า พ่อตั้งให้ แบบแปลว่าแบบ มังกร something แต่จริงๆจีมันแปลว่าไก่ ถ้าแปลตรงตัวหลงแปลว่ามังกรจีแปลว่าไก่ ถ้าแปลตรงตัวคือมังกรไก่ แต่คงไม่ใช่มังกรไก่หรอกเพราะมันไม่มีประเภทนั้นอยู่ในมังกร เพราะว่าจริงๆหลงจีนเป็นชื่อของจักรพรรดิจีน ท่านหนึ่งนะครับ ในราชวงศ์ถัง อยู่คนเดียวครับ เราพยายามอย่างหนักในการจัดผมในไลฟ์ครั้งนี้ พี่จีดูหนังอะไร ดูทีวีปกติครับ ดูบรรยากาศในห้องหน่อย จริงๆถ้าห้องไม่รกก็อยากให้ดูครับ แต่ว่าห้องมันรกอะ คาถาสอบ คาถาสอบ นะโมไต่ซื้อ ใต้โถเกี้ยวผมเกี้ยวหลังก็ได้เล่นกลางกุ้งซี่อิมปูสับ ครับ ลองดู เป็นคาถาสอบ แต่ว่าคาถาสอบอันนี้ห้ามกินเนื้อนะครับ
Hi, how are you? I have
กันคิ้วบ่อยไหม ไม่ได้กันเลยครับ อันนี้คิ้วปกติเลยครับ ดูดิ เห็นปะมันก็ไม่ได้เป็นเชฟอะมันเป็นคิ้ว ที่ แมสซี่นิดนึง ขออีกรอบ <laughs> ไม่เหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้จริง อันนั้นของเจ้าแม่กวนอิม ใช่ครับท่านจะช่วย Get Lucky เรา
No animals home yet another show.
จริงเหรอคิมมึงอยู่ทะเลเหรอ
We've had some laughs,
เอออยากไปทะเลอ่ะ
some tears, but now, get ready.
อีกรอบ อีกรอบจะไม่เหมือนเดิมครับ อวยพรสอบหน่อย
Here's some information.
We wish you a Merry Christmas ครับ We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year นะครับ
They are easy peas to handle. I'm going to show you how. Okay, there's a lot of different moves you can do to kick a baby's ass. Hold them under the arm, up like this, and then slam.
พี่จีกินเนื้อไหม โอ้โห หนึ่งในของโปรดเลยครับ ชอบจัด
The one Achilles heel is wings.
วันนี้จีเป็นยังไงบ้าง จีสลึมสลือครับ จีง่วงจีก็ไม่มีอะไรทำจีไม่อยาก เล่น โซเชียลเยอะ หมายถึงแบบ search โซเชียล TikTok แบบ IG เยอะก็เลยมาไลฟ์ จีไม่อยากดูทีวีขี้เกียจดูหนัง แล้วก็ สั่งอะไรกินดีไหมนะ
You just scratched my eye.
ค่อยว่ากัน
You just got me right in the eye. You just scratched my actual eyeball.
Slipper ใส่ยังไง
Nothing to be afraid of.
ต้องถามโบมครับอันนี้
Spending the day with my dad.
Are you really? Can't we just watch it?
มีผลไม้ที่ไม่ชอบไหมเหรอครับ อ่า ไม่ชอบ มะละกอสุกครับ แต่ว่าชอบมะละกอดิบ เดอะหยินหยางเหรอครับ คือเรื่องอะไรครับ ยังไม่เคยดูเลยครับ มัธยมชอบวิชาอะไรสุดที่รู้สึกว่าวิชาของมัธยมมันไม่ได้ depend on วิชา มัน depend on ครูผู้สอน